สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาฝึกการลงทะเบียนคนละครึ่งกันนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าฝึกไปทำไมมันเต็มแล้ว โอกาสหน้ายังมีค่ะ รับรองว่ารัฐบาลไม่ทิ้งเราหรอกค่ะ สวอย่างเราเราต้องฝึกเอาไว้ล่วงหน้านานๆหน่อยนะคะ มาดูกันค่ะ มาดูการลงทะเบียนคนละครึ่งนะคะ 1ขั้นที่2ขั้นที่3ค่ะ ขั้นที่4ค่ะ ขั้นที่5เย้ ได้แล้วค่ะ ง่ายๆนะคะ เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ ตามเด็กให้ทันค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ